ทำไมคนเราชอบนินทากัน การนินทาเป็นหนึ่งในพฤติกรรมทางสังคมที่เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเพื่อนที่นั่งคุยกันในร้านกาแฟ หรือในการทำงานที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ การนินทาไม่เพียงแต่เป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นช่องทางในการสร้างความสัมพันธ์ การแสดงออกถึงอำนาจ และการระบายอารมณ์ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ในยุคที่การสื่อสารมีความหลากหลายและรวดเร็วขึ้น การนินทายังมีมิติที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดียที่ข้อมูลสามารถแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็ว การพูดคุยเกี่ยวกับคนอื่น จึงมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งสามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และสร้างความตึงเครียดในสังคมได้ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจเหตุผลที่คนเราชอบนินทา รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมนี้ เพื่อให้เราเข้าใจถึงมิติที่ลึกซึ้งของการนินทาในสังคมมนุษย์ และสิ่งที่มันบอกเกี่ยวกับเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ การนินทาเป็นพฤติกรรมที่พบได้ทั่วไปในสังคมมนุษย์ และมีเหตุผลหลายประการที่ทำให้คนเราชอบนินทา ดังนี้ หนึ่ง การสร้างความสัมพันธ์ การนินทาสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องมือทางสังคม ที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่ม โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีความไม่เป็นทางการ เช่นกลุ่มเพื่อนหรือที่ทำงาน มนุษย์มีความต้องการที่จะเชื่อมโยงและสื่อสารกับผู้อื่น การนินทาจึงเป็นวิธีหนึ่งในการเริ่มต้นบทสนทนา และสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร การสร้างความไว้วางใจ การนินทาสามารถเป็นการทดสอบความไว้วางใจระหว่างบุคคล เมื่อเราพูดคุยเกี่ยวกับผู้อื่นกับเพื่อนที่สนิท เรากำลังสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การที่ทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจในมุมมอง หรือประสบการณ์ที่คล้ายกันทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น การสร้างเครือข่าย ในที่ทำงานการนินทาเกี่ยวกับโครงการ หรือการตัดสินใจที่มีผลกระทบต่อทีม อาจช่วยให้สมาชิกในทีมมีความเข้าใจร่วมกัน และสร้างการสนับสนุนที่แข็งแกร่งขึ้น ในทางกลับกันการไม่เข้าร่วมการนินทา อาจทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม ตัวอย่างนักจิตวิทยา ดรจอห์น กอตแมน หนังสือ The Seven Principles for Making Marriage Work รายละเอียด ดรจอห์น กอตแมนศึกษาความสัมพันธ์ในคู่รัก และเสนอวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง การนินทาสามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ โดยการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับคนรอบข้าง ซึ่งส่งเสริมการสื่อสารและการเข้าใจระหว่างสมาชิกในกลุ่ม สอง การแสดงออกถึงอำนาจ การนินทาสามารถทำให้บางคนรู้สึกว่าตนมีอำนาจเหนือผู้อื่น การพูดคุยเกี่ยวกับผู้อื่น อาจทำให้เกิดความรู้สึกของการควบคุม หรือการเป็นผู้นำ การเปรียบเทียบ การนินทาเกี่ยวกับคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือเพื่อนร่วมงาน อาจเป็นวิธีการแสดงถึงความเหนือกว่า โดยการให้ข้อมูล หรือความคิดเห็นที่ทำให้ตนเองดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่น การเสริมสร้างภาพลักษณ์ คนที่นินทาบ่อยๆ อาจมีแนวโน้มที่จะสร้างภาพลักษณ์ของตนในทางที่ดีกว่า โดยการทำให้คนอื่นเห็นว่าตนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องต่างๆ หรือมีมุมมองที่แตกต่างทำให้รู้สึกว่าตนเองเป็นที่สนใจ ตัวอย่างนักจิตวิทยา ดรโรเบิร์ต เชลดินี หนังสือ Influence The Psychology of Persuasion รายละเอียด ดรเชลดินี วิเคราะห์ว่าผู้คนมีแนวโน้มที่จะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับคนอื่น เพื่อสร้างอำนาจ และอิทธิพลในสังคม การนินทาช่วยให้บางคนรู้สึกว่าตนมีความรู้ที่เหนือกว่าผู้อื่น และสามารถใช้สิ่งนี้ในการโน้มน้าวหรือควบคุมสถานการณ์ต่างๆ สาม การระบายความรู้สึก การนินทาเป็นวิธีที่คนใช้ในการจัดการกับอารมณ์ของตนเอง เมื่อมีความไม่พอใจต่อผู้อื่น การพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกเหล่านั้น อาจช่วยลดความเครียด การจัดการกับความเครียด การนินทาเป็นนกลไกหนึ่งที่ช่วยให้ผู้คนสามารถระบายความเครียด และอารมณ์ด้านลบ เมื่อเราพูดถึงความไม่พอใจ หรือความโกรธ เราจะรู้สึกว่ามันไม่หนักหนาเกินไป และทำให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ของเราได้ดีขึ้น การเสริมสร้างอารมณ์บวก เมื่อเราพูดคุยเกี่ยวกับผู้อื่นในทางที่ดี เราอาจรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง และสถานการณ์ในชีวิต ช่วยสร้างมุมมองที่ดีต่อชีวิต และเพิ่มความสุขในระยะสั้น ตัวอย่างนักจิตวิทยา ดรบรีนบราวน์ หนังสือ Daring Greatly รายละเอียด ดรบรีน บราวน์ สำรวจเรื่องความเปราะบาง และการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ การนินทา เป็นวิธีที่คนใช้ในการระบายอารมณ์ ซึ่งสามารถทำให้รู้สึกดีขึ้น เมื่อได้แบ่งปันความรู้สึกหรือความไม่พอใจเกี่ยวกับผู้อื่น สี่ ความอยากรู้และความอยากเข้าถึง มนุษย์มีนิสัยที่อยากรู้เกี่ยวกับคนรอบข้าง และการนินทาช่วยเติมเต็มความอยากรู้นี้ การมีส่วนร่วมในสังคม การรับรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ หรือข่าวสารเกี่ยวกับคนอื่น ทำให้เรารู้สึกว่าตนเองมีส่วนร่วมในสังคม การนินทาเป็นวิธีที่ง่ายในการเข้าถึงข้อมูลที่อาจจะไม่สามารถได้รับจากแหล่งอื่น การกระตุ้นความสนใจ ข่าวสาร หรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนอื่น สามารถกระตุ้นความสนใจ และช่วยให้เรามีการสนทนาที่มีสีสัน การพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของผู้อื่น สามารถเปิดโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และสร้างการเชื่อมโยง ตัวอย่างนักจิตวิทยา ดรพอลบลู หนังสือ Against Empathy The Case for Rational Compassion รายละเอียด ดรพอลบลู อธิบายถึงความอยากรู้ และการเข้าใจคนอื่น เป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมมนุษย์ การนินทาช่วยเติมเต็มความต้องการในการรับรู้เกี่ยวกับผู้อื่น ซึ่งเป็นนกลไกธรรมชาติที่ช่วยให้เรามีการสื่อสารที่ดีกว่า ห้า การสร้างเอกลักษณ์ส่วนตัว การนินทาอาจช่วยให้ผู้คนสร้างเอกลักษณ์ และทำให้ตัวเองดูน่าสนใจมากขึ้น การสร้างความโดดเด่น การที่เราสามารถพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือแปลกใหม่เกี่ยวกับผู้อื่น สามารถช่วยให้เราดูมีความรู้ และเป็นที่น่าสนใจในกลุ่มผู้คน การพัฒนาทักษะการสื่อสาร การนินทาเกี่ยวกับผู้อื่น ยังช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสาร และการเล่าเรื่อง ซึ่งเป็นทักษะที่มีคุณค่าในทุกด้านของชีวิต ตัวอย่างนักจิตวิทยา ดรแดน อาริลี หนังสือ Predictably Irrational รายละเอียด ดรอาริลีวิเคราะห์ว่าผู้คนมักมีการตัดสินใจที่ไม่สมเหตุสมผล ซึ่งรวมถึงการนินทาเกี่ยวกับผู้อื่น การมีส่วนร่วมในเรื่องราวที่น่าสนใจช่วยเสริมสร้างเอกลักษณ์ส่วนตัว และทำให้เราดูมีเสน่ห์ในสายตาของผู้อื่น หก การเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การนินทาช่วยให้คนรู้สึกมั่นคงมากขึ้น การสร้างความเข้าใจ การนินทาเกี่ยวกับผู้อื่น ช่วยให้เราเข้าใจบริบท และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งสามารถช่วยลดความวิตกกังวล และความไม่แน่ใจที่เกิดขึ้นในชีวิต การรับมือกับความกลัว เมื่อเรารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ หรือข่าวสารที่เกิดขึ้น มันสามารถช่วยให้เรารู้สึกว่าตนเอง มีความสามารถในการรับมือกับสิ่งที่ไม่แน่นอนได้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างนักจิตวิทยา ดรแดเนียล คานิแมน หนังสือ Thinking Fast and Slow รายละเอียด ดรคานิแมน สำรวจการตัดสินใจ และความคิดของมนุษย์ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน การนินทาช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงมากขึ้นในสังคม ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน โดยการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ผลกระทบจากการนินทา การนินทาอาจมีทั้งผลดีและผลเสียที่สำคัญ ซึ่งควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ผลกระทบทางสังคม การนินทาสามารถสร้างความขัดแย้ง และความไม่พอใจในกลุ่ม ถ้าข้อมูลที่ถูกนินทาเป็นเท็จ หรือสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงของผู้อื่น การนินทาอาจส่งผลให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ ผลกระทบทางจิตใจ การนินทาอาจสร้างความรู้สึกไม่สบายใจ หรือกดดันสำหรับผู้ที่ถูกนินทา โดยเฉพาะถ้าเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน หรือเป็นความลับ สิ่งนี้สามารถนำไปสู่อาการวิตกกังวล หรือความเครียดในชีวิตประจำวัน การสร้างบรรยากาศที่เป็นลบ ในที่ทำงานการนินทา สามารถสร้างบรรยากาศที่ไม่ดี ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกันในทีม และลดประสิทธิภาพการทำงาน ข้อดีของการนินทา แม้จะเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ แต่มีประโยชน์บางประการในแง่สังคมวิทยาและจิตวิทยา หนึ่ง ประโยชน์ด้านการสื่อสารในสังคม เป็นช่องทางแลกเปลี่ยนข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ ช่วยกระจายข่าวสารที่สำคัญได้รวดเร็ว ทำให้รู้เท่าทันสถานการณ์และความเคลื่อนไหวในสังคม เป็นการแจ้งเตือนภัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่น่าระวังของบุคคล สอง ประโยชน์ด้านการควบคุมสังคม ช่วยรักษาบรรทัดฐานและค่านิยมของสังคม เป็นนกลไกลงโทษทางสังคม ต่อผู้ที่ประพฤติผิด ช่วยป้องปรามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทำให้คนในสังคมระมัดระวังการกระทำของตนมากขึ้น สาม ประโยชน์ด้านการสร้างความสัมพันธ์ สร้างความสนิทสนมระหว่างผู้พูดคุย เสริมสร้างความไว้วางใจระหว่างกัน ช่วยสร้างพันธมิตรในกลุ่ม กระชับความสัมพันธ์ผ่านการแบ่งปันข้อมูล สี่ ประโยชน์ด้านการระบายความรู้สึก เป็นทางออกในการปลดปล่อยความเครียด ช่วยระบายอารมณ์โดยไม่ต้องเผชิญหน้า ลดความกดดันทางจิตใจ ทำให้รู้สึกผ่อนคลายจากการได้แบ่งปันความรู้สึก ห้า ประโยชน์ด้านการเรียนรู้ทางสังคม ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น เข้าใจกฎเกณฑ์และความคาดหวังของสังคม รู้จักหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ผู้อื่นเคยทำ พัฒนาทักษะการวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์ หก ประโยชน์ด้านการสร้างความเป็นกลุ่ม เสริมสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างอัตลักษณ์ร่วมของกลุ่ม ช่วยแยกแยะมิตรและศัตรู เพิ่มความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม เจ็ด ประโยชน์ด้านการพัฒนาองค์กร ช่วยระบุปัญหาที่ซ่อนอยู่ในองค์กร เป็นช่องทางสะท้อนความคิดเห็นที่ไม่เป็นทางการ ช่วยผู้บริหารรับรู้ความรู้สึกของพนักงาน เป็นสัญญาณเตือนถึงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น แปด ประโยชน์ด้านความปลอดภัย เป็นระบบเตือนภัยทางสังคม ช่วยระบุบุคคลที่อาจเป็นอันตราย แจ้งเตือนพฤติกรรมที่น่าสงสัย ป้องกันการถูกหลอกลวงหรือเอาเปรียบ อย่างไรก็ตามการนินทายังคงเป็นพฤติกรรมที่ควรระมัดระวัง เพราะอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์และบรรยากาศในสังคมได้ หากใช้อย่างไม่เหมาะสม ควรพิจารณาถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น และใช้วิธีการสื่อสารที่สร้างสรรค์แทนเมื่อเป็นไปได้ การเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์การนินทา ทำดังนี้ หนึ่ง พยายามแสดงออกให้คนรอบข้างทราบว่าเราไม่ชื่นชอบการนินทา สอง เว้นระยะให้เหมาะสมจากกลุ่มบุคคลที่มีแนวโน้มชอบนินทาว่าร้ายคนอื่น สาม หากเผลอเข้าไปอยู่ในวงนินทาขณะพูดคุย ให้เปลี่ยนหัวข้อการสนทนาเป็นเรื่องอื่นๆ ให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด สี่ การใช้จิตวิทยาในการวิเคราะห์สถานการณ์ในระหว่างการสนทนา ห้า หากจำเป็นต้องอยู่ในวงสนทนา และเริ่มมีการนินทาคนอื่นเกิดขึ้น ให้เลือกที่จะเงียบ และปล่อยการสนทนาให้เป็นไปโดยไม่ร่วมวงสนทนาที่นำไปสู่การนินทาว่าร้าย ในทางกลับกัน หากคุณไม่อยากตกเป็นเหยื่อของการนินทาว่าร้าย เป็นบุคคลที่สามที่ถูกผู้อื่นนินทา ก็มีวิธีการหลีกเลี่ยงการถูกนินทามาแนะนำ ดังนี้ หนึ่ง ปรับมุมมองใหม่ หากเรื่องที่ถูกนินทาเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ปล่อยไป สอง เว้นระยะจากคนที่ชอบนินทาคนอื่น เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกแย่ๆ สาม เข้าไปพูดคุยกับคนที่ชอบนินทาให้ชัดๆไปเลย เคลียร์ประเด็นที่อาจจะเข้าใจผิดแบบเปิดใจ สี่ ไม่นินทาคนอื่นก่อน หากไม่ชอบการนินทาผู้อื่น และไม่อยากโดนนินทาเสียเอง ก็ต้องรู้จักสร้างกรอบป้องกันตนเอง เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ หรือหยุดยั้งการกระทำที่อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบาดแผลให้ผู้อื่น โดยเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็ตาม สรุปแล้วการนินทาเป็นพฤติกรรมที่ซับซ้อน และมีหลายมิติ ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสียการเข้าใจถึงเหตุผลที่ทำให้คนเราชอบนินทา และผลกระทบที่ตามมาจะช่วยให้เราสามารถจัดการกับพฤติกรรมนี้ได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะในชีวิตประจำวัน หรือในบริบทของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ หากคุณชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์เพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ สนใจสาระความรู้คู่ความบันเทิงฝากกดติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดติดตามครับ